เชื่อไหมว่าฉัน ไม่เคยเจอคนที่รักจริง เจ็บทุกครั้งเมื่อเป็นคนที่ถูกทิ้ง และต้องผิดหวัง ทุกครั้งที่รักใครก่อน จนตอนนี้ก็จะซ้ำเดิมอีกที
ต้องบอกเลยนะครับวันนี้ครับเรามีโอกาสได้ทำความดีเพื่อตอบแทนสังคมนะภายใต้สโลแกนเก๋ไก่เลยคุณพี่ว่าไงครับ
โครงการปลูกไม้ในป่าเดียวกันครับผม
โอ้โหปลูกไม้ในป่าเดียวกันมาที่ไหนเนี่ยวันนี้
มาที่จังหวัดคลองโคนนะครับจังหวัดสมุทรสงคราม
จังหวัดคลองโคนคลองโคนจังหวัดสมุทรสงคราม
ใช่
นะเราไม่ได้มาแค่2คนแล้วเรามีเพื่อนสมาชิกมาด้วย
พวกเรา
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมครับวันนี้
นิดหน่อยครับ
เดี๋ยวเราจะออกไปปลูกป่ากันแล้ววันนี้ตั้งใจว่าจะปลูกกี่ต้น
ก็ขั้นต่ำ3ต้นครับ
ขั้นต่ำ3ต้นพี่อ้วนล่ะครับ
ปลูกหลายๆต้นเลยค่ะ
ปลูกหลายๆต้นเลยนะครับแหมนี่แค่บรรยากาศเบื้องต้นยังสนุกขนาดนี้พี่ทอมและถ้าเราออกไปแล้วบริเวณที่เขาปลูกป่ากันจะสนุกขนาดไหน
เราต้องติดตามครับ
วันนี้ครับมีหลายอย่างด้วยมีสไลด์กระดานหอยแครง สไลด์หอยสไลด์หอยนะไอ้ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามกันได้เลยครับ
ก็แค่ได้รักไป แค่รู้ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอ มันมากมายจนหยุดมันไม่ไหว ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไรไม่รู้จะจบลงอย่างไร รู้แค่เพียงฉันนั้นรักเธอหมดใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอ เมื่อรับฟังเธอคงจะเข้าใจ ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไปคือเธออย่าห้ามกันได้ไหมเพราะจากนี้ ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้อีก รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร และพอเมื่อหาดูเหตุผล ก็ไม่รู้เพื่ออะไร เพราะความรัก
ยังไงเขาว่าเขาเรื่องอะไร
จับเลยจับเลยขาได้เลย มีใครพลาดหรือเปล่า
จริงๆแล้วพี่เพียงขวัญจับสบ้าข้อที่6ค่ะ ถูกหรือเปล่า
KY นะครับผมดูเหล็กนะฮะนี่เป็นชื่อยี่ห้อนะครับแล้วก็ฟอฟันนะครับและอีกอันนึงคือวัสลีนแต่อาจจะไม่ค่อยนิยมนะฮะ ยาหม่องมีไหมคะยาหม่อง ยาหม่องคงจะเป็นในส่วนที่ไม่เหมาะสม
เก็บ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  มันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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 
โอ้โห
โอเค
ทีมงานขอข้าวเปล่าหน่อยค่ะของผมปลาช่อนห่อเบ้อเร่อเลยค่ะ
สามอย่างก็คือว่าไซส์ไม่เพียงพอต่อการใช้งานบางทีเราไปซื้อแล้วหมด ครับขนาดไม่ตรงตามที่ต้องการบางคนเล็กบางคนใหญ่ขนาดไม่ตรงตามที่ต้องการต่อมาครับหมดเลยไม่สามารถใช้ได้
จะสุขจะทุกข์จะผิดหวังอีกแค่ไหน แต่ว่าคำพูดคำนี้ถ้าเก็บไว้ก็คงจะเสียใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอ มันมากมายจนหยุดมันไม่ไหว ไม่รู้ปลายทางเป็นอย่างไรไม่รู้จะจบลงอย่างไร รู้แค่เพียงฉันนั้นรักเธอ
โอ้แทบจะมิดลงไปในโคลนเลย
สาวสวยของเราแองจี้ครับเป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็สนุกดีค่ะนะคะเป็นครั้งแรกก็รู้สึกเหนื่อยแต่ก็สนุกค่ะที่ได้ช่วยสังคมค่ะ
คือเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้ทำบุญใช่ไหม
ได้ค่ะ ครั้งที่แรกที่ได้มาปลูกป่าชายเลนค่ะ
อ๋อ เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าทะเลาะกับหอยแครงในโคลน
โอ้ดูค่ะคุณ
อ่ะดู
นี่ค่ะแผลค่ะนี่
หอยกาด
หอยกาดหอยกาดหอยกาดกั้งกาดกั้งดูดนะคะ
หอยกาดเหรอ อะไรนะกั้งดูด
กั้งดูด
แล้วตอนนี้กั้งตัวนั้นเป็นไงบ้างครับ
ตายแล้ว
เธอเนี่ย
บัตรยักษ์กินกั้งตายไปแล้วนะคะ
คนที่คิดบวกแล้วยังมีเลือดบวกด้วย
ว้า
เธอหมดใจ แค่รู้ว่าฉันรักเธอรู้แค่ว่าฉันรักเธอ เมื่อรับฟังเธอคงจะเข้าใจ ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไปขอเธออย่าห้ามกันได้ไหมเพราะจากนี้ ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้อีก
เป็นไงบ้างพี่ทอมวันนี้
โอ้สุดยอดมากวันนี้สนุกมากเลยครับกระป๋อ
เหนื่อยบอกเลยนะครับแต่ว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยนะครับล้วนแต่เป็นประโยชน์ทั้งตัวเราแล้วก็สังคมด้วย
ถูกต้อง
นะฮะไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้เรื่องของการสวมถุงยางอนามัย
การรักษาสุขภาพแล้วก็การรักษาสิ่งแวดล้อมในครั้งนี้ด้วยนะครับ
นะ ใช่ ใช่การรักษาสุขภาพเนี่ยรวมไปถึงสุขภาพทางร่างกายสุขภาพทางเซ็กด้วย
แล้วก็สุขภาพจิตใจเราด้วย
ถูกต้องครับผมยังไงแล้วนะครับเราฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้ไว้นะครับผมเพราะว่าในเดือนถัดไปกลุ่มของเราเนี่ยนะครับ GayBK Thailand เนี่ยยังคงมีกิจกรรมที่ทำให้กับสังคมแบบนี้อีก
จัดเต็มและจัดแน่นเลยแน่นอน
ถูก ย้ำเลยนะเขาบอกว่าเกริ่นนิดนึงแล้วกันเกี่ยวกับความดี
ต้องติดตามนะครับผมว่ากลุ่มเราจะไปที่ไหน
สุดท้ายครับก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมสโลแกนของเราครับ
เป็นเกย์ได้ไม่ต้องอายใคร
เป็นเกย์ดีต้องรักษาสุขภาพครับเราเริ่มแล้วคุณเริ่มหรือยังครับ
เราเริ่มแล้วคุณเริ่มหรือยัง บ๊ายบายครับกลับกรุงเทพแล้ว
ให้ฉันนั้นรักเธอต่อไปขอเธออย่าห้ามกันได้ไหมเพราะจากนี้
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ชีวิตของฉันไม่อาจรักใครได้อีก
เรื่อยๆเรื่อยๆไปอีกไปอีก